คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็คในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมกันแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับโดยคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปครับผมตู้กาชาที่จะออกมาในปี 2023 นะครับและเช่นเดียวกันครับผมเราจะมีการในส่วนของสรุปครับผมตู้กาชาที่ไม่ควรพลาดนะครับนะโดยข้อมูลของคลิปนี้ครับผมเราจะอ้างอิงนะครับผมไทม์ไลน์กาชาครับผมจากทางเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟ global นะครับผมมีการเร่งแพ็กหรือตัดบางตู้ออกไปต้องขออภัยด้วยครับผมถ้าเกิดข้อมูลบางส่วนไม่ตรงนะครับนะ โดยทางเราครับผมมีการสรุปครับผมไทม์ไลน์กาชาดังต่อไปนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราก็จะแบ่งออกมานะครับผมนะแต่ละเดือนแต่ละเดือนตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาเมษานะครับนะจนถึงเรียกว่าเดือนพฤษภามิถุนากันเลยนะครับนะต้องบอกว่ายิ่งไกลข้อมูลยิ่งมีโอกาสผิดพลาดเยอะนะครับผมตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะและเดี๋ยวเราจะมา fix ครับผมในส่วนของข้อมูลนะครับผมนะพวกตู้นะครับที่เป็นตู้ limited ด้วยนะโดยเริ่มต้นครับผมของเดือนมกรานะครับนะเราก็จะเริ่มต้นที่ตู้ของฮัสโกะนะครับนะโดยฮัสโกะเนี่ยจะมาพร้อมกันกับตู้ของอาซึสะนะครับนะพร้อมกัน2ตู้เลยแน่นอนครับผมว่าตู้กาชาที่ออกมาพร้อมกัน2ตู้นี้นะครับนะตู้ที่น่าสนใจก็คือตู้ของฮัสโกะแน่นอนนะครับนะเพราะว่าฮัสโกะเนี่ยเป็นแท้งนะครับผมที่สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ raid boss arena challenger ไปได้หมดเลยนะเป็นได้ทั้งแท้งเป็นทั้ง heal ให้กับปาร์ตี้เรียกว่าประหยัดทีมนะเราสามารถจะใส่ตัว damage ได้เยอะนะครับผมนะทำให้ตัวฮัสโกะครับผมเป็นที่ต้องการนะและใน arena ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่หลบเก่งมากตัวหนึ่งนะครับนะส่วนตัวของอาซุสะครับผมที่ออกมาพร้อมกันนะเนื่องจากว่าตัวอาซุสะเนี่ยเราสามารถจะแลกเศษเพิ่มครับผมจากร้านค้า raid boss ได้ครับดังนั้นตัวของอาซุสะก็เลยอาจจะไม่ได้มีความน่าสนใจเท่าไหร่นะก็จะหนักไปที่ตัวของ ฮัสโกะมากกว่านะครับ พอจบครับผมจากตู้นี้แล้วนะครับผมนะสองตู้นี้เรียบร้อยนะครับผมตู้ถัดไปครับผมนะก็จะเข้าสู่ตู้อีเวนต์ summer นะครับผมก็จะเป็นการมาของวากาโบ summer นะครับผมและก็ตัวของโนโนมิ summer นะครับและเช่นเดียวกันครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตแพ็คใหญ่ตามมานะครับนะเยอะมากครับผมนะเดี๋ยวค่อยไปเจาะจงทีหลังละกันแต่ต้องบอกเลยว่าการอัปเดตช่วงนี้เริ่มต้นอัปเดตมีการ อัปเดตหลายอย่างเลยนะโดยหลักๆครับผมนะต้องบอกว่าโนโนมิ summer นะครับผมกับวากาโบ summer เนี่ยจะเรียกว่าตู้ดักก็ว่าได้นะครับนะคือต้องบอกว่า มันมีตู้กาชาโหดๆครับผมตามหลังจากนี้เยอะนะแต่ต้องยอมรับครับผมว่าวากาโบ Summer กับโนโนมิ Summer 2ตู้นี้ถึงแม้จะรู้ว่าดักนะครับนะแต่หลายๆคนก็ยอมที่จะกดเพชรนะครับ คือต้องบอกว่าเก่งอีกด้วยครับผมนะโนมิ Summer ครับผมจะใช้ลง raid boss ฮิโรดิมัสนะครับส่วนวากาโม Summer ก็จะใช้ลง raid boss HOD ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สวยและก็สามารถใช้งานได้จริงนะ ถ้าเกิดใครมีเพชรนะครับนะก็สามารถจะกดได้นะแต่บอกไว้ก่อนครับผมนะ Summer 2ตู้นี้ไม่ใช่ limited นะครับนะ2ตู้นี้ไม่ใช่ limited เลย หลังจากที่โดนตกดักกันเรียบร้อยแล้วครับผมนะก็จะเข้าสู่นะครับผมนะตู้ rerun นะครับซึ่งก็จะเป็นตู้ rerun ของตัว โอชิโนะนะครับนะโอชิโนะ Summer กับฮินะ Summer นะครับผมซึ่ง2ตู้นี้มันเป็นตู้ rerun ธรรมดาธรรมดานะ ก็คือตู้นี้เลยนะครับโฮชิโนะ Summer โฮชิโนะธรรมดานะครับผมแล้วก็ฮินะนะครับนะเขาเรียกว่าเตรียมตัวนะครับผมออกมาให้เรากดกาชาใครที่ยังไม่มีนะครับผมต้องบอกว่า ข้ามได้นะครับนะเพราะเนื่องจากว่าทั้งฮินะกับตัวของโฮชิโนะทั้ง2ตู้นี้เนี่ยจะเป็นตู้ธรรมดานะครับผมเราสามารถจะฟาร์มเศษจากด่าน hard ได้นะ อันนี้ก็คือในส่วนของเดือนมกรานะครับผมก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับนะก็จะเข้าสู่ช่วงเดือนกุมภาแล้วนะครับนะพอเข้ากุมภาขึ้นมาเนี่ยก็บอกเลยครับว่าช่วงนี้ limited กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับนะก็อย่างที่เห็นนะครับว่ากุมภาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่โอชิโนะ Summer นะครับผมอิซึนะ Summer นะครับผมนะจิเซ Summer นะครับผมซึ่ง3ตัวนี้เป็นตัว limited ทั้งนั้นเลย โดยเราเริ่มต้นครับผมขอเริ่มต้นที่ตู้ของโอชิโนะ Summer นะครับโดยตู้นี้จะเป็นตู้ limited และเข้ามาแค่ตู้เดียวเท่านั้นนะและเช่นเดียวกันเข้ามาแค่4วันเท่านั้นนะครับเรียกว่าถ้าเกิดใครเก็บเพชรมาไม่พอนะครับผมนะก็เรียกว่าอาจจะสะสมเพชรไม่ทันเลย นะและก็ยังมีในส่วนของการเพิ่ม rate ต่างๆตามมาด้วยนะครับนะเรียกว่าช่วงนี้คือช่วงที่หลายๆคนต้องถลุงกันสนุกสนานเลยนะและก็เป็นหนึ่งใน meta ที่เรียกว่าส่งผลต่อการตี raid boss ตามมาเยอะแยะเลย อ่ะเรียบร้อยครับผมพอจบครับผมตู้ของโฮชิโนะไปเรียบร้อยแล้วผ่านไป4วันแล้วนะครับผมก็จะเข้าสู่ตู้ของอิซึนะ Summer ครับผมและก็จีเซ Summer นะครับโดยตู้ที่เข้ามานะครับผมนะ2ตู้นี้เป็นตู้ limited ทั้งคู่เลยนะครับนะต่อจาก limited ของโฮชิโนะ Summer แต่ใจเย็นครับผมใครที่ไม่มีเพชรนะครับผมนะสามารถที่จะ รอกดฟรีได้เพราะว่าตอนที่อิซึนะ Summer นะครับผมกับจีเซ Summer 2ตู้นี้เข้ามา เราจะสามารถกดฟรีนะครับผม100ตู้นะครับผมโดยให้วันละ10ตู้นะก็เรียกว่ากดทุกวันนะครับนะชดเชยนะครับและแน่นอนครับผมนะพอครบ10วันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเหลือกดกาชาอีก100ตู้นะครับนะก็สามารถที่จะถ้าเกิดใครยังไม่ได้อิซึนะ Summer นะครับผมหรือจีเซ Summer นะก็สามารถกดต่อเพื่อเอาการันตีก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครยังสงสัยครับผมว่าระหว่างอิซึนะ Summer กับจีเซ Summer ควรกดใครมากกว่ากันแน่นอนครับผมอิซึนะนะครับผมนะมีประโยชน์กว่าเยอะเลยแต่จีเซนี่ก็ถามว่าจะกดได้ไหมกดได้ครับผมนะเพียงแต่ว่ากดมาในฐานะ limited นะครับความอวยอย่างเดียวนะเพราะว่าปัจจุบันยังไม่มีงานให้ทำนะครับนะ พอจบในส่วนของ2ตู้ limited ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะทีนี้พวกเราก็จะมาพักกันสักนิดนึงครับผมด้วยตัวของอาริสนะครับผมและก็ตัวของชิโรโกะนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่า2ตู้นี้เนี่ยน่าจะเป็นตู้พักนะครับนะอาริสเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างจะถือว่า เอานะครับเอา meta ไปแล้วนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับนะรอดีกว่านะครับผมส่วนผู้เล่นเก่าที่อยากจะดันอาริสนะครับคืออาริสอะถามว่ายังใช้ได้ไหมคือยังใช้ได้แหละเพียงแต่ว่ามันต้องดันให้สุดจริงๆซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าควรเก็บนะครับผมไปรอตู้อื่นดีกว่านะ เผลอๆอาจจะหลุด rate มาซะด้วยซ้ำนะครับนะ คือพูดง่ายคือถ้าเกิดจะใช้อลิสแบบมันต้องปั้นให้สุดสุดจริงๆนี่คือ5ดาวปืน3นะครับผมคือเลเวลตันแล้วอ่ะมันค่อนข้างจะเปลืองทรัพยากรเกินไปสำหรับผู้เล่นใหม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าส่วนผู้เล่นเก่าที่ดันอลิสมานะครับผมยังไม่สุดนะก็อาจจะมาอัดเศษตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับนะซึ่งแน่นอนครับผมตัวของชิโรโกะไรเดอร์ก็ประเภทเดียวกันนะใครที่ชอบนะครับผมอยากจะสะสมก็จัดไปดูลักษณะเป็นตู้สะสมมากกว่านะ พอต่อจากตู้นี้แล้วครับผมก็จะเข้าสู่ตู้ที่หลายคนรอคอยครับผมซาอุรินะครับผมนะและก็ตัวของอารุนะครับนะอารุต้องบอกเลยครับว่าเราก็ทราบกันดีนะว่าน้องแกเนี่ยก็สามารถจะสะสมเศษได้นะเพียงแต่ว่า บางคนยังไม่ได้จริงๆอ่ะและตัวของอารุก็ถือว่าเก่งมากนะครับนะใครทนรอไม่ไหวนะครับผมนะจะเอาอารุมาก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนซาอุดีครับผมต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับผมโดยเฉพาะคนที่เล่นทีมอาเรียสนะครับนะคือต้องใช้อ่ะนะใครที่เล่นทีมอาเรียสขาดซาอุริไม่ได้เลยนะครับตัวทำ damage หลักเลยนะแต่ถ้าเกิดใครบางคนบอกว่าพี่ผมมีอสุสะแล้วผมต้องเปิดอาซาอุริไหมอันนี้แล้วแต่นะอสุสะค่อนข้างจะฟรีสไตล์มากกว่านะแต่ซาอุริเนี่ยถ้าเกิดเล่นกับทีมอาเรียสจะ full power มากเลยนะครับนะก็นี่นะครับผมนะก็เลือกเอาก็แล้วกันนะครับผมนะจะเอาอารุหรือซาอุริอันนี้ก็เลือกไปหรือจะข้ามอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันรอหลุด rate เพราะว่าทั้ง2ตู้นี้ไม่ใช่ตู้ limited เลยนะ ก็จบไปแล้วครับผมในส่วนของเดือนกุมภานะครับนะ ก็เรียกว่า หวาดเสียวกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยอย่างที่เห็นนะว่ามีตู้ limited ช่วงต้นเดือนนะครับผม3ตู้ติดเลยหลายคนก็เรียกว่าวางแผนกันการจับจ่ายใช้เพชรพอสมควรอ่ะทีนี้ครับผมเรามาเข้าสู่เดือนมีนากันเลยดีกว่านะครับนะเดือนมีนานะครับผมหลักๆเลยครับผมตู้แรกครับผมที่เราจะสนใจครับผมก็คือตู้ของคาซึสะนั่นเองนะครับนะต้องบอกว่าคาซึสะเนี่ยคือตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งครับผมที่เป็นตัวเหลืองตัวเดียวนะตัว gen ใหม่ที่เรียกว่า ตบ raid boss เหลืองทุกตัวนะครับนะจะเป็นบีน่า HOD เชเซตครับผมจบที่คาซึสะหมดเลยนะถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะปั้นตัวละครตี raid boss เหลืองตัวไหนนะครับสามารถเอาคาซึสะไปเลยครับตัวเดียวจบทุก raid boss นะครับนะและอีกตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวของโมเอะครับผมในที่สุดนะครับผมหน่วย SRT ตัวสุดท้ายกระต่ายยักษ์ของเราก็เข้าสักทีนะครับนะและก็การมาของโมเอะครับผมนะก็คือการจากไปจาก arena ที่พวกเราเล่นอยู่นะครับใครที่กำลังเล่น arena ในส่วนของ ในอาคารนะครับผมโมเอะนี่แหละจะถูก reset นะครับนะ reset arena ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถหาเพชรกันได้นะครับนะดังนั้นใครที่กำลังรอตักตวงเพชรจาก arena นะครับก็เดือนมีนานะครับผมเตรียมตัวเตรียมให้เรียบร้อยนะครับนะโมเอะกับคาซึสะนะครับผม2ตู้นี้จะเข้ามาเดือนมีนาโดยตัวของคาซึสะถือว่าน่าสนใจมากเลยครับ ตู้ถัดไปครับผมนะหลังจากจบตัวของโมเอะกับคาซึสะไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นตู้ของ ซัมเมอร์ครับผม rerun นะครับผมนะอิวริซัมเมอร์กับฮินะซัมเมอร์นะครับคือต้องบอกเลยว่า2ตัวเนี้ยมันเข้าขั้นเอาไปแล้วนะครับนะแต่ก็แน่นอนครับผมว่าถึงแม้จะเอาไปแล้วก็ตามแต่ FC ก็เยอะนะครับนะดังนั้นสำหรับตัวของฮินะซัมเมอร์อิริซัมเมอร์นะครับนะถามว่ากดได้ไหม โดยส่วนตัวแล้วก็จะกดก็กดได้นะแต่ว่ากดนี่คือกดเพราะแรงอวยมากกว่าและถ้าเกิดใครตีระดับพวกEX นะครับผมนะก็จะค่อนข้างตีง่ายแล้วก็เอาไว้ใช้ผ่านด่านทั่วไปก็พอได้ครับผมนะย้ำอีกรอบนึงนะครับผมเอาแล้วนะแต่ก็เป็น limited นะครับนะเอา meta ไปเรียบร้อยทั้ง2ตัวนี้แล้วนะ โอเคครับพอจอไปเรียบร้อยครับผมนะหลังจากปลดในส่วนของตู้ซัมเมอร์ไปเรียบร้อยนะครับผมนะก็จะเป็นตู้ของหนูนัตสึนะครับนะใครที่รำคาญตี raid boss เปโรซิล่านะครับนะบอกได้เลยว่าใครไม่มีหนูนัตสึตีบอสเปโรซิล่าลำบากแน่นอนนะต้องยืมเพื่อนนะครับนะหรือถ้าเกิดใครอยากจะมีของตัวเองก็จัดไปยังไม่พอครับผมหนูนัตสึพามาพร้อมกับชุนนะครับนะก็ใครที่ไม่มีชุนนะครับนะมีปัญหาในเรื่องของการลง arena นะครับผมก็สามารถมาเอาตรงนี้ได้นะครับนะเรียกว่าตู้เดือนนี้นะครับผมนะเดือนมีนาเนี่ยมีตู้น่าสนใจเยอะนะนัตสึกระชุนนะครับ meta arena กับตัว meta ตีเปโรซิล่า raid boss นะครับนะสองตัวนี้คือขาดไม่ได้จริง พอจบไปแล้วนะครับผมนะก็คือเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเดือนมีนานะครับโดยตัวสุดท้ายของเดือนมีนานะครับผมก็จะมีตัวของชุนโลลินะครับผมซายะโตนะครับและน้องใหม่ของเราครับผมน้องโคโคนะนะครับนะโอ้โหเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรอกดตู้น้องโคโคนะกันอย่างเยอะเลย FC เยอะครับผมนะน้องแกน่ารักมากๆเสือกระเป๋าของเราตัวนี้นะครับนะขาดไม่ได้จริงแต่ถามว่าเก่งไหมคือต้องบอกว่าไม่เก่งนะครับนะแต่แรงอวยมาเต็มที่เลยนะก็ตรงส่วนตัวนี้ครับผมนะก็เลือกเอานะครับโดยต้องบอกว่าซายะ ถามว่าน่ากดไหมคือซายะเนี่ยเอาจริงนะคือ มันคือ ยังไงอะ เราถ้าเกิดใครมีโมเอะแล้วเนี่ยข้ามซายะไปได้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับผมนะก็ใช้ซายะเปิดมาก็ได้เหมือนกันเพราะว่าซายะก็จะมีงานหลักครับผมในการลุย raid boss เชเซตห้องบอสนะครับนะ ห้องบอสนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกเอานะครับนะแต่ถ้าเกิดใครมีโมเอะนี่คือข้ามไม่ได้เลยครับผมโมเอะเก่งกว่าซายะนะและเช่นเดียวกันนะครับนะใครที่ชอบความน่ารักครับผมของหนูน้องกะทินะครับผมโคโคนะนะครับผมนะก็จัดไปได้เลยนะครับนะ ต้องบอกว่า มีแต่ตัวอวยเต็มไปหมดเลยนะอันนี้ก็คือทั้งหมดครับผมของตู้เดือนมีนานะครับนะก็ต้องบอกเลยว่ามีตู้ที่น่าสนใจเยอะนะครับผมนะอย่างเช่นตัวของคาซึสะเอ้ยนะครับนะชุนนะครับนัตสึนะครับนะ พวกนี้นะครับผม ตัวของโมเอะนี่ก็ใช้ได้นะครับนะหรือถ้าเกิดใครอยากจะสะสม limited นะครับผมก็มีฮินะกับยูริครับมาให้ใช้งานเหมือนกันนะ เอาต่อไปครับผมเข้าสู่เดือน 4 แล้วนะครับนะเดือน 4 ก็จะเป็นตัวของแม่งูพิษของเราโนอานะครับนะและก็ตัวของอุตฮะงานกีฬาสีหรือชาวบ้านเรียกแม็กควีนกันเยอะเลยครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าก็จะเป็นเปิดมหกรรมกีฬาสีนะครับนะต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับผมใครที่ชอบโนอานะครับผมก็สามารถเปิดได้นะเพราะว่าน้องแกก็ถือว่าเก่งอีกตัวหนึ่งครับส่วนอุตฮะนะครับผมนะต้องบอกว่าลายเส้นเปลี่ยนใหม่สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ แต่ไม่มีงานทำนะครับนะ สำหรับตู้นี้นะครับผมไม่ใช่ limited อีกแล้วนะครับนะ โอเคนะครับนะก็ถือว่าถ้าเกิดใครสนใจจะเปิดก็จัดไปได้นะครับนะและเช่นเดียวกันนะครับนะพอจบไปเรียบร้อยก็จะเข้าสู่ตัวของ ซีรีส์บันนี่ครับโดยรอบนี้ครับผมนะก็จะมาทั้งหมด4ตัวด้วยกันเลยครับผมนะมีตั้งแต่ตัวของอาซึนะบันนี่เกิลนะครับนะแล้วก็ตัวของเนรุบันนี่เกิลนะครับนะและก็คารินบันนี่เกิลและก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวละครตัวใหม่ครับผมอาคาเนะบันนี่เกิลนะครับเรียกว่างานนี้มาครบซีรีส์เลยนะซีรีส์บันนี่นี่คือใครที่ขาด limited นะครับนะโดยเฉพาะตัวของคารินบันนี่นะครับนะก็ต้องบอกว่า มาเปิดตรงนี้ได้นะครับนะส่วนเนรุนะครับผมก็มีการหยิบจับใช้งานประปรายนะครับส่วนอาคาเนะก็ไม่ใช่ตัว limited นะอาคาเนะกับตัวของอาซึนะนะครับผมนะสองตัวนี้ไม่ใช่ limited นะแต่ก็มั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะชอบนะครับนะ ดีไซน์นะครับต้องบอกว่าตัวของแต่หนักใจจริงๆก็คือตัวของเนรุบันนี่กับคาริบันนี่แหละครับโดยเฉพาะตัวของคาริบันนี่นะครับนะถือว่ามีความเก่งและก็ยังมีการหยิบจับมาใช้งานอยู่นะครับผมในการลง raid boss ไมโลซีล่า เรียกว่าในหมู่ซีรีส์บันนี่เนี่ยคารินแม่งเก่งสุดอะนะแต่ปัญหาก็คือว่าจะเปิดหรือเปล่าสิอันเนี้ย เลือกเอานะครับนะคือต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยในส่วนของซีรีส์บันนี่นะครับแน่นอนครับผมว่าตาแมวก็โดนอากาเดะบันนี่ตบหัวแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะชอบเก่งไหมกลางๆนะครับผมถือว่าโอเคถึงดับหนึ่งเลยแหละนะ โอเคครับพอจบในส่วนของซีรีส์บันนี่แล้วนะครับผมนะก็จะเข้าสู่ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับนะซึ่งก็แน่นอนครับผมจบท้ายด้วยตัวของฮิบิกิกับอาโกะนะครับนะคือต้องบอกเลยว่าฮิบิกิกับอาโกะเนี่ยคือตัวสำคัญนะครับผมที่ช่วยโดยเฉพาะตัวของอาโกะนะครับเพราะว่าอาโกะเนี่ยคือหนึ่งใน meta ตัว special support พวกเรานะครับผมที่ขาดไม่ได้ต่อ ID เลยควรมีเป็นของตัวเองใช้เองนะ ดังนั้นใครที่ยังไม่มีอาโกะนะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่ามาเอาตรงนี้ได้เลยและก็ฮิบิกิครับถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละคร meta หรือมหาเทพเหมือนตอนช่วงต้นเกมออกใหม่ๆแต่ก็รับประกันได้เลยครับว่าตัวของฮิบิกิเนี่ยจะช่วยผู้เล่นนะครับโดยเฉพาะผู้เริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยช่วงนี้ช่วยได้เยอะเลยนะแบกทีมได้ดี raid boss ช่วงต้นได้แจ่มมากครับลง arena ก็ได้นะถือว่าเป็นตัวละคร special ตัวหนึ่งที่ควรมีติด ID อีกตัวหนึ่งเลยครับนะ เรียบร้อยนะครับเรียกว่าช่วงเดือนเมษายนนี่ก็แต่ละตู้แต่ตู้ก็ถือว่าน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะ ต่อไปครับผมก็คือตัวสำคัญนะครับนะ แน่นอนครับผมนะพอจบเดือนเมษาไปเรียบร้อยแล้วครับผมนะก็เข้าสู่เดือนพฤษภานี่ต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างน่าสนใจเยอะนะครับเนี่ยมีตัว limited ด้วยครับโดยพฤษภาครับผมก็จะสตาร์ทที่ตัวของยูกะงานกีฬาสีนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัว limited ครับผมและก็ค่อนข้างจะเก่งมากๆนะครับนะเปิดตัว raid boss ใหม่นะครับนะก็คือบอสโทสนะครับผมแล้วก็ตัวของหนูมาเรียนะครับผมนะ หนูมาเรียนะครับผมนะงานกีฬาสีซึ่งแน่นอนครับผมว่าเป็น limited ทั้งคู่นะครับนะ แน่นอนครับผมว่าสำหรับตู้นี้ที่น่ากดก็คงจะเป็นตู้ของยูกะแหละครับนะงานกีฬาสีแหละนะ ต่อไปครับผมนะก็จะเป็นตู้ เอมินะครับนะ ตู้ที่น่าสนใจถัดไปนะครับผมก็คือตู้ของ เอมินะครับนะ เดี๋ยวนะ ขออภัยนะครับผมนะก่อนตู้เอมี่จะมีตู้ของมากิครับผมกับตู้ของโคฮารุนะครับผมเข้ามาแทรกด้วยนะครับนะแม่ต้องบอกเลยว่าสำหรับตู้เอมิกับโคไม่ใช่ครับผมตู้ของมากินะครับผมมากิกับโคฮารุนี่ พูดยากนะครับนะคือมากิเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายแล้วแต่เราได้เห็น banner ของน้องแกก็ถือว่าสวยดีนะครับนะแต่ที่น่าสนใจจริงๆนะครับผมก็คือตู้ของโคฮารุเนี่ยแหละครับเพราะว่าโคฮารุเนี่ย น้องคือตัว support สาย heal นะครับผมที่ดีมากๆนะณปัจจุบันนี้มีตัว support นะครับผมนะสาย heal ออกมาเยอะแล้วก็จริงแต่ยังไม่มีตัวไหนสู้โคฮารุได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะออกมาโคโคนะเอยออกมาเลียมาก็ตามนะครับผมนะแต่ต้องบอกว่าโคฮารุสุดยอดที่สุดแล้วนะ ส่วนมากิ banner ที่สวยมากครับผมนะโลโก้ที่สุดยอดเลยครับ นะ โอเคนะครับพอจบนะครับผมนะตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ตู้เอมินะครับผมกับตัวของฮิคาริครับไอฮิมารินะครับผมขออภัยนะฮิมารินะครับนะคือต้องบอกว่า2ตู้เนี้ยตัวของเอมิอ่ะอันนี้ไม่ต้องสนใจอยู่แล้วเพราะว่าเอมิเราสามารถแลกเศษได้จากร้านค้าใช่ไหมครับแต่ตัวของฮิมาริเนี่ยแหละครับนี่คือกำเนิด meta ใหม่นะครับผมที่จะเข้ามานะก็เรียกว่าพลาดไม่ได้อีกตู้หนึ่งแต่บอกไว้ก่อนครับผมว่าฮิมาริเนี่ยไม่ใช่ตู้ limited นะครับนะ ฮิมารินี่ไม่ใช่ตู้ limited นะดังนั้นเนี่ยใครจะมารอหลุด rate ก็ได้ครับผมแต่ผมแนะนำว่าถ้ามีเพชรพอก็กดไปเลยนะครับ ปวดใจอีกแล้วนะมีแต่ตู้น่ากดน่ากดเต็มไปหมดเลยนะครับผมในส่วนของตู้นี้นะอ่ะ พอจบนะครับผมในส่วนของฮิมาริเรียบร้อยนะครับผมนะก็จะเข้าสู่ตู้ซีรีส์ออนเซนนะครับนะก็จะมีตั้งแต่ตัวของโนโนกะออนเซนเชโดออนเซนชิดืสึออนเซนและตัวละครใหม่ครับผมชิกุเระนะครับนะก็น้องก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก็เรียกว่า อึ้งนะครับนะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็เรียกว่าน่าจะสนุกสะใจนะครับผมสำหรับทุกท่านทั้งหลายเลย ต่อไปครับผมนะก็คือ ช่วงนะครับผมสำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วนะครับผมนั่นก็คือตู้เดือนพฤษภานะครับโดยพฤษภาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะตัดเข้าสู่เดือนใหม่หรือยังแต่ก็อ่ะลองดูนะครับนะโดยเดือนพฤษภานะครับผมนะก็ค่อนข้างจะมีเปิดเนื้อเรื่องใหม่เข้ามานะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าตู้เดือนนี้นะครับผมก็จะมีตู้หลักๆครับผมก็คือสตาร์ทที่ตัวของมิโดริโมโมอิยุสึนะครับผมและก็อาริส rerun นะครับเพราะว่าตู้นี้นะครับผมน่าจะมีเหตุการณ์สำคัญครับผมเกี่ยวกับชมรมเกมดังนั้นเขาเลยเอาซีรีส์เซตชมรมเกมมาทั้งซีรีส์นะครับผมมาเปิดที่นี่เลยนะก็มีทั้งมิโดริยุสึนะครับผมอาริสนะครับนะโมโมอิครับผมมาครบทีมนะอยู่ตรงนี้เลยนะใครที่อยากจะเก็บชมรมเกมนะครับโดยเฉพาะตัวของมิโดริโมโมอินะครับผมก็โอเคนะส่วนอาริสนี่ก็ rerun ครั้งที่3ไปเรียบร้อยแล้วครับนะเรียกว่า เหมือนมีพลังงานอวยแฝงอยู่เบื้องหลังนะ นะครับผมนะก็มีบาเพียบเลยนะครับ นี่เลยครับผมบิโดรินะครับผมนะ แล้วก็ยุสึนะครับผมแล้วก็หนูอาริส rerun รอบที่3นะครับมาครบตี้เลยนะ ต่อไปครับผมนะก็คือจะเป็นตู้ของเซเรนะคริสต์มาสนะครับนะและก็ตัวของอาราเอะคริสต์มาสนะครับซึ่งก็รอบนี้2ตัวนี้เข้ามานะครับเซเรนะนะครับผมก็มาเป็น striker เข้าสู่สนามแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัว buff นะครับผมที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะโดยส่วนตัวแล้วตัวเซเรนะนี่ ทำผลงานที่ดีนะครับผมนะจากการตี raid boss ล่าสุด raid boss เปโรซิล่านะครับนะแต่ก็ ยังต้องดูกันต่อไป นะส่วนฮานาเอะนะครับผมก็เป็นตัวฮิวนะครับผมเข้ามา ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเล่นคู่กับเซเลนะกับฮานาเอะเนี่ยจะเป็นอะไรที่ stack ได้ดีมากแต่ตอนนี้เขาก็ใช้เซเลนะคนเดียวก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจับตามองนะครับผมนะแต่ว่าคงต้องรอดูผลงานกันต่อไปเรื่อยๆนะแต่แน่ใจถามว่าน่าสนใจไหมเซเลนะนะครับผมคริสต์มาสน่าสนใจนะส่วนฮาเอะนี่ก็ลองมากันละกัน ต่อไปครับผมนะก็คือตัวของปีใหม่นะครับผมนั่นคือตัวของฟูกะปีใหม่นะครับผมแล้วก็ฮารุนะปีใหม่นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่เข้ามานะโดยตัวของฟูกะกับตัวของฮารุนะนะครับผมเพิ่งจะเข้าตู้บาร์สดๆร้อนๆตอนที่ผมกำลังทำคลิปนี่เลยดังนั้นข้อมูลนะครับผมยังไม่มีอะไรมากมายแต่จากอ่าน skill ต่างๆแล้วบอกได้เลยว่าเก่งนะครับผมค่อนข้างถือว่าเก่งมากและทั้งสองตู้นี้เป็นตู้ limited ด้วยนะครับ เรียกว่าน่าสนใจมากครับโดยเฉพาะดูวาลิส <laughs> นี่ก็คือตู้กาชานะครับผมที่ออกมาทั้งหมดครับผมที่ภายในปี 2023 นะครับผมนะตั้งแต่ถึงเดือนมิถุนายนนะครับนะเรามาตัดตู้ที่ ไม่กดนะครับออกเลยกว่าและเหลือเฉพาะตู้ที่น่ากดนะครับผมแต่ละเดือนแต่ละเดือนมีไข่บ้านนะครับโดยเริ่มต้นครับผมตั้งแต่เดือนมกรานะครับผมมกราผมแนะนำนะครับผมนะตัวของอาซุสะครับผมน่าสนใจมากส่วนที่เหลือครับผมนะเราสามารถจะตัดข้ามออกไปได้หมดเลยครับ นะก็มกราก็จะเหลือแค่นี้นะครับนะ ต่อไปครับผมเดือนกุมภานะครับผมนะก็จะมีตัวของโฮชิโร่ซัมเมอร์อิซินะนะครับผมแล้วก็หลบน้องจีเซไปนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ นี่เฉพาะเอาแค่แบบเด็ดๆเลยนะครับผมอันนี้คือเก็บเฉพาะเด็ดๆเท่านั้นนะออกขออภัยอิซินะนี่เด็ดครับเก็บว่านะ เดือนกุมภานะครับต่อไปเดือนมีนานะครับนะเด็ดๆมีไข่บ้านะครับนะเด็ดๆเอาจริงนะครับผมนะก็ผมแนะนำเก็บเอาคาซุสะไว้ก่อนแล้วกันส่วนโมเอะถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจแต่ปล่อยข้ามได้นะครับส่วนชุนใครมีแล้วก็จัดไป นะแล้วก็ตัวของดูนัตสึนะครับนะมันเด็ดในเรื่องของการตี raid boss เปโรซิล่าแหละครับถ้าไม่มีก็ต้องหามาใช้อยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วก็สบายนะครับนะเดือนมีนาก็จะประมาณนี้ครับต่อไปนะครับผมเดือนเมษานะครับนะเดือนเมษาต้องบอกเลยว่าเราสามารถจะตัดตัวเลือกได้เยอะพอสมควรนะแต่เอาที่แบบสำคัญสำคัญจริงๆนะครับก็จะเหลืออยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปครับนะเดือนพฤษภานะครับผมนะสำคัญสำคัญนะครับผมก็จะเหลือแค่ อันนี้คือผมเหลือแต่เด็ดๆเลยนะ โนโรกะเอาจริงต้องบอกว่าหลังๆได้ใช้ไหมถ้าเกิดคุณปั้นอาโกะมาดีสูงมากพอโนโรกะก็ไม่ได้ใช้นะโนโรกะหลบกันละกันเผื่อเราปั้นอาโกะกับฮิมาริมาสูงมากพอนะครับโนโรกะก็หลบไปได้นะแต่บอกได้เลยว่าสำคัญเหมือนกันนะถ้าเกิดใครอยากจะปั้นนะครับนะตัวของโนโรกะต่อไปนะครับผมนะก็คือเดือนสุดท้ายเดือนมิถุนายนนะครับนะก็จะเหลืออยู่เพียงแค่นี้เท่านั้นครับ ประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือในส่วนของสรุปตู้กาชานะครับผมที่น่ากดแต่ละเดือนแต่ละเดือนเรียกว่ามีทุกเดือนเลยนะตู้แบบเรียกว่ามีให้เราเลือกกดทุกเดือนดังนั้นเนี่ยเรา เลือกตู้ที่อยากจะกดดีๆนะครับนะเพราะว่าแต่ละตู้เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆและก็แน่นอนว่า หลายตู้นะครับผมนะไม่ใช่ตู้ limited ในนี้มีใครเป็น limited บ้างครับผมนะก็มีแค่กุมภานะครับผมนะตู้ของลุงโฮนะครับนะที่เป็น limited กับอิซึนะนะครับแล้วก็ยูกะนะครับผมแล้วก็คารินเท่านั้นนะแล้วก็ ฮารุนะกับตัวของฟูกะนะ มันก็เยอะนะ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับผมนะเพราะว่าตู้เดือนมิถุนาเนี่ยผมยังไม่สามารถจะฟันธงเรื่องความเก่งกาจได้แต่ถ้าเกิดถามว่าความเก่งกาจนะครับผมนะตั้งแต่เดือน1จนถึงเดือน5นี่ก็สบายใจครับผมนะเพราะว่าหยิบจับใช้งานกันอย่างยิ่งยวดเลย <laughs> เป็นไงบ้างครับผมนะในส่วนของการสรุปไทม์ไลน์ตู้กาชานะครับผมปี 2023 นะครับเรียกว่าแต่ละตู้แต่ละตู้นี่คือเด็ดๆทั้งนั้นคิดได้ออกยังครับผมวางแผนจะกดกาชาตู้ไหนนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมนะถ้าเกิดเราไม่กดกาชาสุรุ่ยสุร่ายนะครับผมนะผมว่าเราก็มีเพชรเหลือเฟือนะสายฟรีนะครับผมสายฟรียังอยู่ได้เลยนะส่วนถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ย เติมสักนิดสักหน่อยครับผมนะเพื่อจะได้ไม่แก้ปัญหาในเรื่องของการตะขัดตะขวมหรือของขาดนิดหน่อยนะครับผมก็สามารถจะเติมได้นะหรือถ้าเกิดใครนะครับผมนะมีตัวอวยนะครับผมนะหลายๆตัวนะครับผมก็สามารถที่จะอัดเพชรนะครับผมซื้อแพ็กเกจรายเดือนนะครับพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ